หลอนทุกคืน
สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน เคยสงสัยไหมครับว่า เสียงที่เราได้ยินกันอยู่ทุกวัน มันสามารถกักเก็บความทรงจำหรือแม้กระทั่งดวงวิญญาณเอาไว้ได้หรือเปล่า บางคนอาจจะบอกว่าเป็นไปไม่ได้ แต่สำหรับผมแล้ว ประสบการณ์ที่ผมกำลังจะเล่าต่อไปนี้ มันทำให้ผมเชื่อสนิทใจเลยว่า คลื่นเสียงบางอย่าง มันไม่เคยจางหายไปตามกาลเวลา เรื่องราวของผมเริ่มต้นขึ้นเมื่อปีที่แล้ว หลังจากที่คุณปู่ของผมเสียชีวิตลง ท่านได้ทิ้งมรดกไว้ให้ผมชิ้นหนึ่ง เป็นตึกแถวเก่าๆ2ชั้น ในย่านเมืองเก่าของจังหวัดที่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนัก สมัยก่อนชั้นล่างของตึกเคยเป็นร้านซ่อมนาฬิกาของคุณปู่ส่วนชั้นบนเป็นที่พักอาศัย ตอนนั้นผมทำงานเป็น sound engineer รับงานผสมเสียง ทำ sound design ให้กับพอดแคสต์และหนังสั้นต่างๆ การได้ย้ายออกจากห้องเช่าแคบๆในกรุงเทพ มาอยู่ในตึกแถวของตัวเองที่กว้างขวางและเงียบสงบกว่า ถือเป็นเรื่องที่ดีมากๆ ผมตั้งใจจะ renovate ชั้นล่างให้เป็นสตูดิโอทำงานเล็กๆส่วนตัว วันแรกที่ผมเข้าไปในตึก กลิ่นอับจางๆของไม้เก่าและน้ำมันจักรก็ลอยมาแต่จมูก มันเป็นกลิ่นของคุณปู่ กลิ่นที่ผมคุ้นเคยมาตั้งแต่เด็ก ข้าวของส่วนใหญ่ถูกย้ายออกไปแล้ว เหลือเพียงเฟอร์นิเจอร์เก่าๆบางชิ้น และที่โดดเด่นที่สุดคือนาฬิกาโบราณหลายเรือนที่แขวนอยู่บนผนัง ทุกเรือนหยุดเดินไปแล้ว ราวกับว่าเวลาของที่นี่ได้หยุดลงพร้อมกับลมหายใจของคุณปู่ แต่มีสิ่งหนึ่งที่สะดุดตาผมเป็นพิเศษ มันคือโทรศัพท์บ้านแบบหมุนรุ่นเก่า สีดำสนิท ตั้งอยู่บนโต๊ะไม้ตัวเล็กๆตรงมุมห้อง ผมลองยกหูขึ้นมาฟัง แน่นอนว่ามันเงียบสนิท ไม่มีสัญญาใดๆ เพราะสายโทรศัพท์ถูกยกเลิกไปนานแล้ว ผมคิดว่าจะเก็บมันไว้เป็นของตกแต่งบ้าน คงจะดูคลาสสิกดี สัปดาห์แรกผ่านไปอย่างรวดเร็ว ผมสนุกกับการจัดของและตั้งค่าอุปกรณ์ทำงานในสตูดิโอใหม่ของผม ความเงียบของย่านเมืองเก่าทำให้ผมมีสมาธิในการทำงานมากขึ้น เพื่อนบ้านส่วนใหญ่เป็นคนเฒ่าคนแก่ที่รู้จักกับคุณปู่ผมเป็นอย่างดี ทุกคนดูเป็นมิตรและต้อนรับผมอย่างอบอุ่น จนกระทั่งคืนหนึ่ง ขณะที่ผมกำลังนั่งทำงานตัดต่อเสียงอยู่ในสตูดิโอชั้นล่างจนดึก ผมก็ได้ยินเสียง กริ๊ง เป็นเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นหนึ่งครั้ง แล้วก็เงียบไป ผมชะงัก หันขวับไปมองที่โทรศัพท์เครื่องสีดำโบราณเครื่องนั้น เป็นไปไม่ได้ มันไม่มีทางดังขึ้นมาเองได้แน่ๆ ผมคิดว่าผมคงหูฝาดไปเอง เพราะนั่งใส่หูฟังทำงานมาทั้งวัน ผมพยายามไม่สนใจและกลับไปทำงานต่อ แต่แล้ว กริ๊งกริ๊ง คราวนี้มันดังขึ้นสองครั้งติดกัน ชัดเจนจนผมไม่สามารถหลอกตัวเองได้อีกต่อไป ขนอนทั่วแขนของผมลุกชันขึ้นพร้อมกัน ผมค่อยๆถอดหูฟังออก ทุกอย่างในห้องเงียบสงัด มีเพียงเสียงหัวใจของผมที่เต้นรัวเหมือนกลองศึก ผมจ้องโทรศัพท์เครื่องนั้นเขม็ง รอว่ามันจะดังขึ้นอีกหรือไม่ จู่ๆก็ได้กลิ่นหอมประหลาดลอยเข้ามา กลิ่นมันเหมือนดอกไม้ไทยโบราณ หอมเย็นๆ ชื่นใจ แต่ก็แฝงไปด้วยความรู้สึกเศร้าๆ ยังบอกไม่ถูก ผมพยายามมองหาที่มาของกลิ่น แต่รอบบ้านผมก็ไม่มีต้นไม้ดอกอะไรแบบนั้นเลย กลิ่นนั้นลอยวงเวียนอยู่สักพักใหญ่ๆ แล้วก็จางหายไปเอง ผมก็เลยคิดว่าคงเป็นกลิ่นที่ลอยตามลมมา พยายามไม่คิดอะไร5 นาทีผ่านไป 10 นาทีผ่านไป ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก บางทีอาจจะเป็นหนูวิ่งไปชนหรืออะไรสักอย่าง ผมพยายามหาเหตุผลมาปลอบใจตัวเอง แต่ในคืนต่อๆมา มันก็ยังคงดังขึ้นอีก คืนละครั้งสองครั้ง ในช่วงเวลาดึกสงัดเหมือนเดิม ผมเริ่มรู้สึกกลัวขึ้นมาจริงๆ ผมลองถอดสายโทรศัพท์ที่เชื่อมกับผนังออก แต่มันก็ยังดังได้อยู่ดี มันเป็นเรื่องที่เหนือธรรมชาติเกินกว่าที่ผมจะเข้าใจ ความอยากรู้เริ่มเข้ามาแทนที่ความกลัว คืนหนึ่ง หลังจากที่มันดังขึ้น ผมตัดสินใจทำในสิ่งที่คนปกติไม่น่าจะทำกัน ผมเดินไปที่โทรศัพท์เครื่องนั้น แล้วยกหูขึ้น สิ่งที่ผมได้ยินในตอนแรกคือเสียงซ่า เหมือนคลื่นวิทยุที่หาสัญญาณไม่เจอ แต่พอผมตั้งใจฟังดีๆ ผมก็ได้ยินเสียงบางอย่างแทรกเข้ามาในเสียงซ่านั้น มันเป็นเสียงคน เสียงผู้หญิงที่เบาและขาดห้วง เหมือนกำลังกระซิบอยู่ไกลๆ ผมพยายามเงี่ยหูฟังจับใจความ แต่ก็ฟังไม่ออกเลยว่าเธอพูดว่าอะไร รู้แต่เพียงว่าน้ำเสียงของเธอนั้น ฟังดูหวาดกลัวและสิ้นหวังอย่างที่สุด แล้วสายก็ตัดไป เหลือเพียงความเงียบ ผมยืนถือหูโทรศัพท์ค้างอยู่อย่างนั้น เหงื่อเม็ดโป้งผุดขึ้นเต็มหน้าผาก นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน วิญญาณงั้นเหรอ ผมเริ่มนอนไม่หลับ ทุกคืนผมจะหวาดระแวงรอฟังเสียงโทรศัพท์ดัง บางคืนมันก็เงียบ แต่บางคืนมันก็ดังขึ้นมาทักทายผมเหมือนเดิม ทุกครั้งที่ผมรับสาย ผมจะได้ยินเสียงผู้หญิงคนเดิม เสียงของเธอดูทุกข์ทรมานและฟังดูใกล้เข้ามาขึ้นทีละน้อย บางครั้งผมได้ยินเสียงเหมือนเธอกำลังร้องไห้สะอื้น บางครั้งก็ได้ยินเสียงเหมือนเธอกำลังเถียงกับใครบางคน แต่ผมไม่เคยได้ยินเสียงของคู่สนทนาเลย ผมตัดสินใจไปคุยกับป้าสมร เพื่อนบ้านที่เปิดร้านขายของชำอยู่ห้องถัดไป แกเป็นคนที่ดูจะรู้เรื่องราวในย่านนี้ดีที่สุด ผมเล่าเรื่องโทรศัพท์ผีสิงให้แกฟังแบบอ้อมๆ ตอนแรกป้าสมรก็หัวเราะ บอกว่าผมคงคิดไปเอง แต่พอผมเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับเสียงผู้หญิงที่ได้ยิน สีหน้าของแกก็เปลี่ยนไปทันที ป้าสมระเงียบไปพักใหญ่ ก่อนจะลดเสียงลงแล้วเล่าเรื่องหนึ่งให้ผมฟัง แกบอกว่าเมื่อประมาณ30 กว่าปีก่อน ตึกแถวห้องนี้เคยมีหญิงสาวคนหนึ่ง อาศัยอยู่กับครอบครัวของเธอชื่อสายทาน สายทานเป็นผู้หญิงหน้าตาสวยและนิสัยดี แต่เธอถูกพ่อแม่บังคับให้มั่นหมายกับลูกชายเศรษฐีในตลาดที่เธอไม่ได้รัก เพราะจริงๆแล้วสายทานมีคนรักอยู่แล้ว เป็นชายหนุ่มฐานะธรรมดาที่ครอบครัวของเธอกีดกัน ในยุคนั้นการติดต่อสื่อสารยังไม่สะดวกเหมือนทุกวันนี้โทรศัพท์บ้านเครื่องนั้น คือช่องทางเดียวที่สายทานใช้แอบติดต่อกับคนรักของเธอในตอนกลางคืน ทุกคนในบ้านจะหลับกันหมดแล้ว เหลือเพียงเธอที่แอบย่องลงมารับและโทรออกด้วยเสียงที่แผ่วเบา แต่แล้ววันหนึ่ง สายธารก็หายตัวไปอย่างลึกลับ ไม่มีใครพบเห็นเธออีกเลย พ่อแม่ของเธอแจ้งความตามหาอยู่พักใหญ่ แต่ก็ไม่มีวี่แววใดๆ เรื่องของเธอค่อยๆเงียบหายไปตามกาลเวลา บางคนลือกันว่าเธอหนีตามคนรักของเธอไป แต่บางคน ซึ่งเป็นส่วนน้อย เชื่อว่ามีเรื่องร้ายแรงเกิดขึ้นกับเธอในคืนที่เธอหายตัวไป ผมฟังเรื่องที่ป้าสมรเล่าจบ ข้อมูลทั้งหมดมันประติดประต่อกันในหัวของผมอย่างน่าขนลุก ผู้หญิงในโทรศัพท์เครื่องนั้น ต้องเป็นคุณสายธารแน่ๆ วิญญาณของเธอยังคงติดอยู่กับสิ่งสุดท้ายที่เธอได้สัมผัส ยังคงพยายามสื่อสารเรื่องราวในคืนนั้นออกมา คืนนั้น ผมตัดสินใจทำในสิ่งที่ผมถนัดที่สุด ผมเอาเครื่องบันทึกเสียงคุณภาพสูงที่ผมใช้ทำงาน ไปต่อพ่วงเข้ากับหูโทรศัพท์อย่างทุลักทุเล ผมตั้งใจจะบันทึกเสียงของเธอเอาไว้ แล้วนำไปเข้าโปรแกรมคอมพิวเตอร์เพื่อขยายและกำจัดเสียงรบกวนออก บางที ผมอาจจะได้ยินชัดขึ้นว่าเธอพยายามจะพูดอะไร ผมรอจนเกือบตีสอง และแล้วมันก็ดังขึ้น กริ๊งกริ๊งกริ๊ง ผมกดปุ่มบันทึกเสียง แล้วยกหูโทรศัพท์ขึ้นแนบหู คราวนี้เสียงของเธอชัดเจนกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา มันเต็มไปด้วยความเจ็บปวดร้าว ปล่อยฉันไปเถอะ ได้โปรด อย่าทำอะไรฉันเลย เสียงของเธอสั่นเครือและขาดห้วง แล้วผมก็ได้ยินเสียงอื่นแทรกเข้ามาเป็นครั้งแรก ไม่ใช่เสียงคน แต่เป็นเสียงแกรกแกรกเหมือนเสียงลากของหนักๆไปบนพื้นไม้ ฉันขอร้อง ไม่นะ ไม่ เสียงเหมือนมีอะไรบางอย่างกระทบกันอย่างแรง ตามมาด้วยเสียงร้องที่แผ่วลง แล้วทุกอย่างก็เงียบไป เหลือเพียงเสียงซ่านเหมือนเดิม ผมรีบวางหูโทรศัพท์แล้วหยุดการบันทึก ผมนั่งตัวแข็งทื่ออยู่ตรงนั้น หัวใจของผมหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่ม นี่ไม่ใช่แค่การสื่อสาร แต่มันคือการฉายภาพซ้ำของเหตุการณ์ในคืนที่เธอถูกทำร้าย ผมรีบเอาไฟล์เสียงที่บันทึกได้ไปเปิดในคอมพิวเตอร์ ผมใส่หูฟัง ตั้งสมาธิ แล้วเริ่มกระบวนการคลีนเสียง ผมค่อยๆลดเสียงซ่าลง เพิ่มความดังของย่านเสียงพูดทีละนิด มันเหมือนการงมเข็มในมหาสมุทร แต่ผมไม่ยอมแพ้ ผมใช้เวลาอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ทั้งคืน จนกระทั่งฟ้าเริ่มสาง ในที่สุดผมก็ได้ยินมันชัดเจนขึ้น ปล่อยฉัน คุณลุง อย่าทำอะไรฉันเลย พ่อ ช่วยด้วย คำว่า คุณลุง กับ พ่อทำให้ผมขนลุกไปทั้งตัว มันไม่ใช่เสียงของคนรักของเธอ แต่มันเป็นเสียงของคนในครอบครัว และเสียงลากของหนักๆนั่นผมลองเพิ่มเบสและลดเสียงแหลมลง มันคือเสียงลากหีบไม้ใบใหญ่ ผมจำได้ว่าเคยเห็นหีบไม้เก่าๆแบบนั้นใบหนึ่งวางอยู่ในห้องเก็บของใต้บันได ผมรีบวิ่งไปที่ห้องเก็บของใต้บันไดทันที ผมรื้อของที่วางกองอยู่ออกจนหมด จนเจอกับหีบไม้ใบใหญ่ที่ปิดล็อกเอาไว้ ผมใช้ชะแลงงัดมันออกอย่างไม่คิดชีวิต สิ่งที่อยู่ข้างในทำให้ผมแทบสิ้นสติ มันคือโครงกระดูกมนุษย์ ที่อยู่ในสภาพงอตัวคุดคู้ มีเศษผ้าที่เปื่อยยุ่ย ซึ่งน่าจะเป็นเสื้อผ้าของเธอในคืนนั้น และที่บริเวณกะโหลกศีรษะ มีรอยร้าวขนาดใหญ่ ทุกอย่างมันชัดเจนแล้ว สายธารไม่ได้หนีไปไหน เธอถูกฆาตกรรมโดยคนในครอบครัวของเธอเอง อาจจะเป็นพ่อของเธอที่บันดาลโทสะเมื่อจับได้ว่าเธอกำลังจะหนีไปกับชายคนรัก เขาฆ่าเธอ แล้วซ่อนศพไว้ในหีบใบนี้ ในบ้านหลังนี้มาตลอด 30 กว่าปี เรื่องราวทั้งหมดถูกเปิดเผยในวันนั้น ผมแจ้งตำรวจและเล่าทุกอย่างที่ผมค้นพบ หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ยืนยันว่านั่นคือโครงกระดูกของสายธารจริงๆ ส่วนพ่อของเธอ เขาเสียชีวิตไปหลายปีแล้ว หลังจากที่ขายบ้านหลังนี้ให้คุณปู่ของผม เขาตายไปพร้อมกับความลับอันดำมืด โดยที่ไม่เคยต้องชดใช้ความผิดของตัวเองเลย หลังจากที่ร่างของสายธารได้รับการประกอบพิธีทางศาสนาอย่างถูกต้อง เรื่องราวแปลกประหลาดในบ้านของผมก็ยุติลง โทรศัพท์เครื่องสีดำเครื่องนั้น ไม่เคยดังขึ้นอีกเลย ทุกวันนี้ผมยังคงอาศัยและทำงานอยู่ในตึกแถวหลังนี้ ความรู้สึกน่ากลัวได้จางหายไปหมดแล้ว เหลือเพียงความรู้สึกสงบ และเห็นใจในโชคชะตาของหญิงสาวคนหนึ่งที่ชื่อสายธาร ผมยังคงเก็บโทรศัพท์เครื่องนั้นไว้ที่เดิม มันเป็นเหมือนอนุสรณ์ที่คอยย้ำเตือนผมว่า บางครั้ง สิ่งที่เรามองไม่เห็น ไม่ได้ต้องการจะทำร้ายเราเสมอไป บางทีพวกเขาอาจจะแค่ต้องการความช่วยเหลือ ต้องการใครสักคน ที่จะยอมรับฟังเรื่องราวของพวกเขาเท่านั้นเอง ขอบคุณที่ติดตามรับฟังครับ แล้วคุณล่ะครับ กล้าพอที่จะรับสาย จากเบอร์ที่ไม่คุ้นเคยในยามวิกาลหรือเปล่า ถ้าคุณชอบเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้เรา และกดติดตามพร้อมเปิดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเรื่องราวหลอนๆใหม่ทุกคืน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ